เพราะล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าทางด้านของผู้สื่อข่าวของเรา ได้ลองไปตรวจสอบเนี่ยนะครับก็คือชุดปฏิบัติการของพัทลุงใช่ไหมที่เขามาเฝ้าในพื้นที่โดยทางด้านของ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวันนี้ กำลังตำรวจครับที่ลงพื้นที่ ในส่วนของหลายๆหน่วยงานด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่า วันนี้เองเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปตั้งแต่ตอนต้นก็คือเรื่องของกรณีอุปสรรคไหนจะฝนเนี่ยนะฮะ แล้วไหนจะเป็นเรื่องของกรณีก็คือทางด้านของไอ้พวกทากใช่ไหม
ทาก ใช่ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ นาริศ นักข่าวของเราเนี่ยขึ้นไปบนเขา
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยว่านอกจากความลำบากลำบนแล้ว เห็นบอกว่าน้องนริศเองเนี่ยก็เจอด้วยใช่ไหมเป็นยังไงนะบทเป็นยังไง
ใช่ เขาบอกว่านาริตเนี่ยเจอทากเหมือนกันค่ะ แล้วลักษณะคือพยายามที่จะให้ดูว่าลักษณะของทากเวลาโดนกัดแล้วเนี่ยเป็นยังไง
นี่คือขึ้นไปที่บ้านตระเอาเปิดเสียงบรรยากาศนี่นะฮะเขาต้องหอบเสบียงกันอย่างนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นการล่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าตอนที่ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ทางด้านของนริศเองเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าทางเจ้าที่เองก็ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยเขาจะต้องดูจากแผนที่ทางอากาศด้วยเพื่อที่จะได้เขาเรียกอะไรนะฮะไม่หลงป่าเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวลงทิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่หลงทิศครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ความคืบหน้าเนี่ยเป็นชุดปฏิบัติการที่ขึ้นไปบนแนวเทือกเขาบรรทัดโดยมีการเสริมกำลังเนี่ยนะฮะจะไปอยู่กันเนี่ยเห็นบอกสามวันสองคืน
ค่ะ ค่ะ
นริศเนี่ยตามไปพร้อมกับชุดสืบของภาคเก้าแล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังวันนี้ในการติดตามตัวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปด้วยคุณผู้ชมเชื่อไหมเห็นบอกเนี่ยต้องนอนอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคุณผู้ชมลองนึกถึงความหนาวนะฮะของอากาศในเขา
โอ้ ใช่
เห็นบอกว่าขนาดตอนบ่ายเนี่ยอากาศยี่สิบสองแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่นริศเนี่ยกำลังเดินขึ้นไปลองเปิดภาพเจ้าหน้าที่ประกอบหน่อยก็ได้นะฮะทีมงานขอดูเจ้าหน้าที่ด้วยฮะ
อืม หนาว
ซึ่งในระหว่างที่กำลังขึ้นเขาเนี่ยแล้ววันนี้เดี๋ยวนริศเนี่ยเขาจะอยู่บนเขาด้วยนะฮะ
ค่ะ
เพื่อจะดูว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยตอนที่ไปกางเต็นท์อยู่บนเขาจริงๆเนี่ย เขาต้องใช้ชีวิตกันอะไรยังไง
ใช่
ในระหว่างที่ขึ้นไปปรากฏว่าทากชุมมากเนื่องจากเขาบรรทัดเป็นป่าดงดิบทำให้พลตำรวจหลายคนและนายตำรวจหลายคนถูกทากกัด อุ้ยเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
อุ๊ย เนี่ยค่ะตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย นี่ฮะ
ค่ะ ไปดึงสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้
โดยทางด้านทีมข่าวติดตามการทำงานของทางเจ้าหน้าที่
อืม
ปรากฏว่าลักษณะของทากมันจะเจาะผิวหนังเลือกตำแหน่งเก่งด้วยด้วยนะฮะ
ค่ะ
มันจะเลือกเข้าตรงเส้นเลือด
อืม
แล้วก็ดูดดูดโดยที่เราไม่รู้ตัว หลังจากนั้นมันจะปล่อยสารซึ่งทำให้เลือดไม่แข็งตัวและเลือดไม่หยุดไหลพวกมันจะดูดจนกว่ามันจะพอใจ และพอมันดูดจนได้อิ่มเปรมเต็มที่ตัวมันจะใหญ่ขึ้นมาเป็นสามเท่า
โอ้
โอ้โห
เห็นบอกตอนดูด
ทั้งตำรวจทั้งทางเจ้าหน้าที่ต้องเผชิญแบบนี้
ค่ะ
อันตรายที่สุดคือนอนตอนกลางคืนฮะ
ค่ะ
แล้วนฤทธิ์บอกกับเราบอกว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยนะที่ห่วงเจ้าหน้าที่มากๆคืออะไรไหมฮะ เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องขึ้นไปคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรู้ตัวเองนะว่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่าเพราะเขาเรียกว่าสารอะไรนะฮีรูดีน
ค่ะ ฮีรูดีนค่ะ
มันจะทำให้เลือดไหลไม่หยุดถ้าใครป่วยเนี่ยจะอันตรายมากและเห็นมันกัดขาใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าหลุดเข้าไปในหูไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
ลองฟังเสียงน้องนฤทธิ์หน่อยนะฮะตอนที่ตะลุยขึ้นไปแล้วเนี่ยต้องผจญกับกองทัพทาก
เจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็รู้สึก เหมือนอะไรมันอยู่ในรองเท้านะฮะเมื่อกี้ก็เลยลองเปิดถอด นี่ฮะ อันนี้คือทากนะครับที่มันกำลังดูดเลือดอยู่ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เข้าไปเดินป่าเนี่ยก็จะโดนแบบผมเนี่ยฮะเนี่ยฮะ คุณผู้ชมดูนะ นี่ นี่คือตัวทากนะครับเนี่ย มันดูดไม่ปล่อยเลยเห็นไหมฮะ คือในป่าดิบชื้นเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยตัวตัวทากเนี่ยฮะแล้วเวลาดูดเนี่ยมันจะใช้เวลาในการดูดเลือดประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีนะฮะ ฮะมันจะดู ส่วนใหญ่มันเนี่ยมันจะดูดตามเส้นเลือด ของคนนะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าเข้าไปอยู่ในป่าดิบชื้นเนี่ย เออ จะถูกดูดเหมือนกันหนึ่งตัวสองตัวนะสามตอนนี้มันกำลังดูดเลือดอยู่ครับดูดูฮะนี่ผมพยายามจะดึงมันออก แน่นเลยครับ ดึงไม่ออกครับเนี่ย มันจะดูดเลือดเรา ถ้ายิ่งไปดึงครับแผลมันจะยิ่งกว้างนะครับเนี่ยถ้าไปดึงมันเนี่ย มันกัดเห็นไหมฮะ เออ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผ่านไปประมาณสามสิบนาทีแล้วนะครับ จากที่ตัวเล็กๆนะครับให้คุณผู้ชมดู ตอนนี้ผมปล่อยให้มันดูดเลือดเนี่ย ตัวทากเนี่ย จากตัวเล็กๆนะตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วนะ นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะดึงออก นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ แล้วลองดูเลือดนะฮะ นี่คือที่มันกัดผมนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้คือตัวที่มันดูดเลือดแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัวใหญ่กว่าตัวเล็กไอตัวเล็กเนี่ยคือยังไม่ดูดเลือดเยอะมากนะครับตัวนี้ผมปล่อยให้ดูดเลือดประมาณสามสิบนาทีนะครับ จะเห็นว่า เลือดออกค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ อันนี้คือตัวเล็กนะครับที่กัด ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องเจอแน่นอนนะครับในป่าซึ่งอันนี้ถือว่าน้อยนะครับแค่สองตัวแต่ในป่าเนี่ยอีกเพียบเลยครับ มาเป็นฝูงมาเป็นขโยงเลยครับนี่ นี่
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเห็นใช่ไหมฮะขวามือนี่คือแบบซูมเข้าไป
ค่ะ
กินจนกระทั่งอิ่มเลย แล้วนี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญนะฮะกับกองทัพทากในการล่าเสี่ยแป้ง
ค่ะ
นี่ยังไม่นับรวมเนี่ยนะฮะ ในส่วนของ ที่ต้องไปนอนคืนนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ย ทางด้านของทางทีมข่าวเองเนี่ยนะฮะ เราได้ลงไปติดตามจนกระทั่งตอนประมาณสักหนึ่งทุ่มเห็นบอกว่าปลัดอำเภอปะเหลียนคุณอมรรัตน์มากเอียดใช่ไหม
ค่ะ
ออกมาเล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงคือในส่วนของกำลังเจ้าหน้าที่เขาจะมีคัดกรองเรื่องของการคนที่เข้าออก
ใช่ จะเป็นจุดตรวจสกัดนะคะ จุดนี้จะมีเจ้าหน้าที่ ยี่สิบห้า นาย มีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยของตำบลปะเหลียนค่ะ ผลัดเวรกัน ห้า หมู่บ้านนะคะ ก็เป็นการผลัดเวรแต่ละวัน รวมไปถึงมีกองกำลังอาสารักษาดินแดน ห้า ที่ปะเหลียนเข้ามาร่วมด้วยนะคะ จุดนี้จะเป็นตรวจคัดกรองบุคคลที่ผ่านเข้าออกค่ะ
ดูภาพตั้งจุดตรวจหน่อยนะฮะ
ตอนช่วงหนึ่งทุ่มนะคะ
โดยการตั้งจุดตรวจก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับกรณีสกัดในตอนกลางคืนฟังเสียงปลัดฮะ
กับ ชาวบ้านนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับแต่ก็ช่วยกัดกองนะครับ บุคคลแปลกหน้าหรือ ยานพาหนะที่ต้องสงสัยนะครับก็เป็นคำสั่งของท่านนายอำเภอนะครับที่ได้ตั้งจุดตรวจนะครับห้องฝ่ายปกครองอำเภอปะเลียนนะครับก็ขอเรา ทำหน้าที่โดยความเข้มแข็งและก็ ความปลอดภัยของ ตัวเราเองกันและเขาคง ต้องดูแลรักษาความ เรียบร้อยภายในพื้นที่และก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับ ชาวบ้านนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับแต่ก็ช่วยกัดกรองนะครับ บุคคลแปลกหน้าหรือ ยานพาหนะที่ต้องสงสัยนะครับก็เป็นคำสั่งของท่านนายอำเภอนะครับที่ได้ตั้งจุด
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเห็นใจนะฮะถ้าตัดสลับกับเจ้าหน้าที่ที่เดินขึ้นป่าขึ้นเขาวันนี้เพราะว่าวันนี้นอกจากข้างล่างก็ต้องสกัดไม่ให้เสี่ยแป้งหลุดออกมาได้
ค่ะ
บนเขาเนี่ยเรื่องของการตามหาเสี่ยแป้งก็แน่นอนเราไปเจอกับคนหาของป่าอย่างคุณอิสมาแอนเล่าให้ฟังบอกว่าวันนี้นอกจากเราเห็นกองทัพของทากใช่ไหม
ค่ะ
ที่ถล่มทางเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยบรรยากาศเองเนี่ยเวลาขึ้นไปบนเขาเขายอมรับเลยเนี่ยนะครับ อากาศตอนกลางคืนจะหนาวมากแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังยอมรับอีกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงเจ้าหน้าที่มากค่ำคืนนี้คือไข้ป่าหรือไข้มาลาเรียซึ่งยุงจะเยอะ
อืม
เอาจริงเลยเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะคือตอนขึ้นเขากลางคืนเนี่ยเราให้ดูบรรยากาศสดไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยสัญญาณมันไม่มีเลยที่จะส่งภาพกลับมา
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ตอนที่กลางคืนเนี่ย เข้าใจว่าตอนนี้เรากำลังติดต่อนฤทธิ์เพราะนฤทธิ์อยู่ในเขากับทางเจ้าหน้าที่
ค่ะ
คืนนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมคงจะได้เห็นภาพก็คือในวันพรุ่งนี้
อืม
ว่าเวลามันหนาวกลางป่ามันหนาวขนาดไหน
ค่ะ
แต่ชาวบ้านบอกมันหนาวจริงๆ
อืม
ทีมงานรู้สึกจะมีภาพก่อนหน้านี้ที่ทางเจ้าที่เขาตั้งแคมป์อ่ะที่เขาต้องนอนกับพื้น
ค่ะ
แล้วเขาต้องเอาเหมือนกับผ้าใบอ่ะขึงข้างบนกันละอองน้ำค้างตกที่นาริศเคยจำลองให้ดูเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเอาภาพนั้นขึ้นมาหน่อยฮะ เพราะว่าทางชาวบ้านบอกเอาจริงสงสารเจ้าหน้าที่กลางคืนเนี่ยนอกจากจะต้องป้องกันละอองน้ำค้างยุงป่าสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะงู
ใช่
คือเจ้าหน้าที่จะไม่รู้เลยเพราะเจ้าหน้าที่ต้องนอนกลางดินกินแกงทรายอย่างนี้
ค่ะ
ประเด็นก็คือจุดที่นอนเนี่ยอาจจะมีงูอีกเพราะตอนนี้ฝนมันตกงูมันหนีน้ำนั่นก็หมายความว่าเจ้าหน้าที่
ค่ะ อืม
นอกจากจะต้องเสี่ยงว่าไอ้แป้งถ้ามันมามันอาจจะยิง
อืม
ยังต้องเสี่ยงกับโรคยังต้องเสี่ยงกับสัตว์ป่ายังต้องเสี่ยงกับสุขภาพ ดังนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่เป็นห่วงเลยก็คือถ้าเจ้าหน้าที่โดนงูกระปะข้างใช่ไหม
ค่ะ
กัด ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไปเขาจะรู้ไหมว่างูอะไรนะงูกระปะข้าง
กระบะค่ะค่ะ
มันเป็นแบบไหนเขาบอกอันนี้น่ากลัวที่สุดเพราะมันจะทำให้เล็บเขียวและปวด
อืม อืม
เจ้าหน้าที่ที่อยู่บนเขาจะต้องรีบลงมาเพื่อฉีดเซรั่ม
ค่ะ
ถ้าไม่ฉีดจะทรมานมาก
อืม
เขากลัวตรงนี้เท่านั้นแหละฮะลองฟังเสียงทางด้านของ
อิสมาแอนค่ะ
กัดมาเป็นพันตัวแล้วครับขึ้นไปบ่อยกับหาปลา
ไหมคะ อืม
ครับ ตามห้วยตามหนอง
แล้ว นอกจากเลือดออกแล้วก็คือจะไม่ส่งผลอย่างอื่นเลยไม่มีพิษหรือว่า
ไม่มีพิษ
ทำให้เป็นไข้แบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ไม่ครับ
อ๋อไม่ได้เลย
ครับผม
แล้วมีอย่างสัตว์อย่างอื่นไหมคะที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่ที่ว่าถ้ากัดเราหรือโดนเราอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นพิษอะค่ะ
มันจะมีงูงูอะไรนะงูตัวสีเขียวๆที่อยู่ตามต้นไม้นะ
ค่ะ
นั่นแหละถ้าเราเดินผ่านแล้วก็มันจะฉกตัวนั้นอันตรายที่สุด
อืมอันนี้คือถึงชีวิตได้เลย
ถึงชีวิตครับผมหลายอย่างเหมือนกันครับผมแต่ไม่ไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยเจอครับเออเห็บเห็บมีครับนั่นแหละอันตราย
มีไหมคะ ข้างบนก็มีเหมือนกัน
มีมีมีเยอะเลย
อืมถ้าถ้าเห็บกัดเราแล้วมันจะส่งผลยังไงกับเราบ้างคะพี่
เห็บ มันก็ คัน ตามตัวตามเนื้อตามตัวคันคัน
จะเป็นไข้ป่าได้ไหม
อืมไม่ไม่ไม่ผมก็โดนเหมือนกันแต่ไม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 ่เคยโดนเลยไอเป็นพอโดนเห็บกัดปุ๊บแล้วจะไข้ไม่เคยมีเลยครับผม ยุงป่าครับมีสิทธิ์ครับผมมีสิทธิ์ยุง
อ๋อยุงป่า
อ่ายุง
พวกสัตว์ใหญ่มีไหมคะพี่สัตว์ตัวใหญ่
มีก็ที่เจอก็หมูป่าส่วนมาก
ๆหมูป่า
คุณผู้ชมครับเรากลับมาตรงนี้ก่อนนี่คือวิถีของตำรวจสี่ร้อยนายใช่ไหมข้างล่างแล้วก็ข้างบนมันมีมุมหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่เห็นเขาตั้งด่านกันทั้งหมดเนี่ยนะฮะบางคนก็บอกเฮ้ยแล้วเสี่ยแป้งมันจะลงทางด่านหรือเปล่าอันนี้ส่วนหนึ่งกันดีกว่าไม่กันแต่เชื่อว่าถ้าแป้งมาเนี่ยมันไม่ลงถนนหรอกมันอาจจะลงเขาคือวันนี้มันมีข่าวนะว่าเสี่ยแป้งอาจจะลงเขาโดยล่าสุดเนี่ยมันมีรายงานเข้ามาว่าแป้งอาจจะลงมาจากเขาบรรทัดตรงบริเวณพื้นที่ที่เขาเรียกว่าอำเภอตะโหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อำเภอตะโหมดนะฮะ
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ย เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยต้องมีการเฝ้าระวังตรงบริเวณเชิงเขาใช่ไหม
ใช่ตรงเขาบรรทัดในอำเภอตะโหมดนะคะซึ่งเขาจะจัดแบ่งกันเป็นชุดๆค่ะ
นี่ และที่สำคัญก็คือถ้าพบเป้าหมายเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกเขาจำเป็นที่จะต้อง เผชิญหน้า
ค่ะ
แล้วล่าสุดวันนี้ตอนที่เขาขึ้นไปสำรวจเนี่ยฮะเขาก็อนุญาตให้ทีมข่าวเนี่ยตามไปด้วยใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ไกลนักนะฮะมันมีภาพที่ทางผู้สื่อข่าวของเรานี่อ๋อเขาใช้ส่องกล้องอย่างนี้เลย
ค่ะ ใช่ไปซุ่มดู
ในการซุ่มดู
ค่ะ
เห็นบอกมันจะมีภาพที่มนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ตอนที่ลงไปในพื้นที่เป็นยังไงนะ
มนเนี่ยวิ่งไปพูดคุยกับพี่เขาแต่ตอนนั้นพี่เขาก็ซุ่มดูบริเวณที่มีจุดที่เขาคาดว่าเป็นพิกัดนะคะที่เขาไปซุ่มดูตามจุดต่างๆตรงนี้ค่ะ
ไกลไหมพี่
มัน สุดนี้นี่
กิโลได้
ถึงโลแล้ว
อ๋อ
หกร้อยเมตร ไปเล่น
ไม่ไกล ไอ้นี่พิกัดมันที่มันเคยใช้โทรศัพท์ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไอ้นี่นี่ครับ จุดที่ว่าเราอยู่มันเตรียมไหนแล้วครับ
<laughs>